เฮ้สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราไปลุยตัวใหม่กันดีกว่า นี่เลย คิดว่าหลายคนน่าจะอยากดูนะว่าเจ้า Solar Flare TV Man ตัว part 60 เนี่ย ซึ่งตอนนี้มีแค่ 36 ตัว ว่ามันจะโหด มันจะตึงแค่ไหนใช่ปะพี่ก็อยากรู้เนี่ย นี่คือตาแรกนะ ได้มาปุ๊บคือเอามาเล่นให้ดูเลยปะ ดูระยะมันก่อนเลย ดูโมเดลไปปุ๊บ โอ้เชี่ยโมเดลโคตรสวย เฮ้ย โมเดลสวยจัดแล้วอะไรไม่รู้อยู่บนหัว 4 เมตร แถมด้านหลัง เฮ้ย เหมือนเผ่า V4 ไอ้นี่เลยฮะเผ่าไฟบอก เฮ้ยเฮ้ยโมเดลสวยจัดโอเคระยะประมาณนี้เนาะ damage เป็น AOE กับ splash วางไปปุ๊บเลเวล1เลเวล1ตีเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อยู่โต้ก่อนนะ ตีเป็นอะไรไม่ทราบนะครับ แต่ค่าวางเลเวล1โดน stun ด้วยนะ อันนี้โดนหลับอยู่นะ ค่าวางเลเวล1เยอะมากเลยนะครับ 5,000 น่าจะเป็น unit ที่วางแพงสุดในเกมแล้วป่ะตอนนี้ อัพคอก3,500ป่ะดิวแมน4,000ป่ะถ้าพี่จำไม่ผิด 5,000 เนี่ยเป็นการวาง unit ที่แพงสุดในเกมแล้วเนาะ แถมมันโจมตีเป็นอะไรเอ่ย เป็นเม็ดเหรอ ปุ๊บ โอเคไม่เป็นไรเอาเก็บไว้แต่โมเดลสวยเนาะ โมเดลสวยมาก ตัวกระจิตหนึ่ง อ๋อ มันเป็นวงอย่างเงี้ย เป็น LE ป่ะ เพราะมันขึ้นว่า LE อ่ะ เห็นป่ะ LE บวก splash damage เริ่มต้น 15,000วาง 5,000 แล้วก็มีระยะระเบิดด้วยป่ะเนี่ยใช่ไหม ระยะระเบิดเนี่ย ระยะระเบิด 6-8 นะครับ โอเค ก็ยิงเป็น อันนี้เป็นของแอตโตนะ ใช่ไหม โอเค เราลองอัปเกรดดูนะครับปุ๊บไป วงจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ damage เป็น 35,000มันยิงเป็นลูกสีเนี่ยเห็นป่ะโยนเป็นลูกอ่ะปุ๊บ แล้วมันเด้งเหรอ มันเด้งยังไง <laughs> มองไม่ออก skill มันซ้อนกับแอตโตมันเด้งปุ๊บ โอเค แต่ระยะใช้ได้นะ60นะ อัพตัน damage 70,000อุ้ยสุดเกิน อัพ 20,000ป่ะ โอ้20,000ยังไม่ตัน เอ้ยแต่ทำไม รู้สึกมัน เฮ้ยมัน slow หนืดกว่าปกติอะ เดี๋ยว มีสองวงเหรอ เฮ้ยมันมีวง slow เหรอ ไม่รู้นะ อันนี้ชอบคิดไปเองตลอดเลย หนืดหนืดหนืด เฮ้ย แล้ว cooldown up แต่ดูนะ up level 3ไป level 4เนี่ย cooldown แบบว่า ลดไปเยอะนะ 1.8 เลย 0.2 โอ้โหลดโคตรเยอะอะ ลดก็เยอะอัพไปเลยไป40,000โอ้ยแต่ damage หายนะ damage หายไป50,000นะหายไปเยอะเลยนะ ปึ๊บ เอ้าทำไม damage 18,000อ่ะ แล้วเขาบอกถึง70,000อีกอย่างนี้ <laughs> ทำไม damage 18,000อ่ะ หรือมันเขาโดน nerf มาหรือเปล่า แต่เอ้ยมันมีหลายระยะเกินอ่ะยิง มีระยะยิงและเม็ดนี้ระยะใกล้สุดคืออะไรอะครับ แต่ระยะนี้คือ LE พี่ว่าไอระยะยิงเนี่ยเหมือนปืนของคอกปะมันคือเหมือนมินิคอกแมนปะเนี่ย เหมือนตัวมินิคอกแมนตัวเล็กปะ เฮ้ยพี่ว่ามันเอ้ยตัวนี้เก่งนะแต่มัน damage แค่18,000อะ แล้วบอกว่า70,000พี่ก็ว่านะ damage 70,000ดูจากตอนแรกอะมันจะเวอร์เกินไปนะ โอเคไอพี่ขอลองดูได้ไหมครับว่ามันมี slow หรือเปล่านะ พี่ขายแอตโตไปนะครับตอนนี้ เฮ้ยน้องมันมี slow เหรอ อ๋อไม่มีโถนึกว่ามี slow มันติดหนึ่งของไอแอตโตอยู่โหพี่ก็ตกใจนึกว่ามี slow ด้วยวงเหมือนเชฟอะไรเงี้ยพี่คิดแบบนั้นนะ โอเค ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวหยุด auto ก่อน AOE มันก็ AOE เผาโหดไหมที่มันเผาเนี่ย burn burn อยู่เห็นปะโดน burn โดนไฟเผาอยู่ ก็โหดนะ เผาได้อยู่นะ เป็น mythic นะ คือตอนนี้เราพูดถึง mythic นะ ไม่ใช่ glory นะ ไม่ใช่ glory ไม่ใช่ ultimate นะ ตัวนี้เป็น mythic ที่ DPS เยอะสุดนะมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ย DPS 90,000 เนี่ย ในแง่ของ DPS นี่พี่ว่าน่าจะเยอะสุดแล้วนะ แล้วก็เป็น unit mythic ที่ จำนวนน้อยสุดป้าตอนนี้36นะ <laughs> เป็นตัวที่น้อยสุดในเกมแล้วแหละตอนนี้36เพราะว่ามันยังคนยังแบบว่าพายังไม่ตันกันเนาะ ระยะ60ตัวนี้สายฟรีใครฟรีแล้วขยัน พี่แนะนำให้หาเลยครับ เล่นเองเลย ตัวนี้เหมาะแก่การเก็บไว้นะ พี่ว่าลงเอเลสได้นะครับ แต่ไม่อาจจะเก่งเท่าคอกหรอก แต่คือเก่งเลยแหละ พี่ให้เก่งนะ พี่ว่ามันใช้ได้นะตัวนี้ ปึ๊บ อันนี้คือเรายังไม่วางอะไรนะ วางดีเจหรือวาง เจ้าพี่ชีฟมา buff มันนะครับ เข้าๆประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองวางสัก 3-4 ตัวดูไหม แต่ตัวมันเล็กนะ ตัวมันเล็กแล้วข้อดีของพวกตัวเล็กๆเนี่ย มันจะ buff ดีเจคุ้มดีเจตัวเดียวแบบ buff ได้แบบคุ้มจัดเลย โอเคลองวางดูเยอะๆดูดีว่าเราจะ auto แบบได้ไหม เราควรตั้งเป็น target strongest หรือว่าเป็นเลือดตัวแรกดีเอ่ย เดี๋ยวพี่ตั้งเป็น strongest ดูดีว่ามันจะช่วยไหม เพราะเดี๋ยวตัวเลือดน้อยเดี๋ยวมันโดนเผาไปเยอะแล้วเนาะ คล้ายๆแบบเล่น hyper สมัยก่อนเลย พี่ว่า AOE มันก็ใช้ได้นะครับ AOE เนี่ยก็ใช้ได้นะ ดีเลยแหละตัวเนี้ย ดีเลย ตัว part ที่ทำดีเนาะตั้งแต่ตัวนี้แล้วปะ ตัวอะไรนะ ตัวแรกแหละ ไอทีวีฟ้าเคียวฟ้าซินิเตอร์อะเนาะตัว part ที่ทำดีแล้วโมเดลดูดิ นี่ครับพี่ว่าโมเดลมันเท่อะ โมเดลมันเท่ตัวเนี้ย ยิงโยนลูกไฟไปโยนลูกไฟไปโยนลูกไฟไป ไปพลังงานแสงอาทิตย์ครับ แผดเผาแผดเผา โอเค โดน stun นะโดน stun โดน stun นานอยู่นะหลับยู่เลยนะ โอเคเดี๋ยวพี่อัปเกรดตันตัวนี้พี่ลองวางเจ้าดีเจดูดีไหม ว่ามันจะโหดแค่ไหนโหแต่ลดไปเยอะมากเลยดูดิ แล้วกูดาวมาแหละคือแบบว่าพี่คิดว่าตอนแรกอ่ะ ตอนที่เห็นก่อนเล่นอ่ะ 0.2 เนี่ยคือ damage 70,000 นะคือแบบโอ้โหซอยยิกเวอร์เลยนะถ้า 0.2 damage 70,000 เนี่ยว่าแล้วมันลดเหลือ 18,000 อัพตันเหลือ 18,000 โถ ไม่ได้ถึง 70,000 อันนี้ ไม่งั้นมันก็แบบโกงไปนะพี่ว่าจะโกงแล้วแบบอุ้ย cooldown 0.2 หรอ DPS 90,000 damage 70,000เวอร์นะเวอร์เลยนะอันนั้นคือเวอร์เลยนะ OP เกินไปเลยนะ พอเข้ามาอ๋ออัพตันเลยอยู่18,000โถ่ โดนหลอกอีกแล้วแต่ก็เก่งอยู่นะครับตัวนี้เก่งอยู่ น่าสนใจอยู่นะ ปะอัพให้ตันหน่อย วง AOE มันไม่ค่อยกว้างเนาะ เนี่ยเห็นปะไม่ถึงตรงเนี้ย เห็นไหมวง AOE ไม่ถึงตรงเนี้ย ถ้าวง AOE ถึงตรงเนี้ยพี่ว่าน่าจะน่าสนใจกว่านี้นะ ตอนนี้คือให้ระดับแบบว่าเก่งนะตัวนี้เก่งเลย เก่งอะ เก่งกว่าหลายๆตัวในเอาง่ายเก่งสุดใน patch เนี้ยที่เข้าใน patch เนี้ยพี่ว่าตัวนี้เก่งสุด มา ดีเจไปเลยเนาะ ดีเจประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูสิว่าปั๊บดีเจไปเอาดีเจมุดดินไป เป็นของมุดดินไป damage เป็น 22,000 22,000 cooldown ลดเหลือ 0.16 โคตรรัวเลยนะ รัวนะครับ โหดนะ โดนดีเจเข้าไปเนี่ยผสมกับดีเจเข้าไปอ่ะ เลยลืมนะในเลนนี่วางแล้ว20กว่าตัวนะ ดูวงดีเจ ป่ะประมาณเนี้ย20กว่าตัวนี่คือแบบว่า เฮ้ยตัวนี้ลงเทนเลนได้นะเดี๋ยวพี่ไปลองแบบลองเล่นดูให้ไหมว่ามันไปถึง wave ที่เท่าไหร่เอาแบบจริงจังๆแต่พี่ว่าใช้ได้นะวางง่ายตัวนี้วางง่ายครับวางง่ายแล้วก็ หาฟรีได้สายฟรีแบบว่า อันนี้นะสามารถเล่นเอง ได้เลยขยันขยันหน่อย ตอนนี้อาจจะ แพงนะตอนนี้ในตลาดแพงเพราะว่าจำนวนไงเห็นไหมมันมีแค่36ตัวมันก็จะแพงเพราะว่าแบบคนมันก็จะมีน้อยใช่ไหมพอคนมีน้อยมันก็ไม่อยากขายกัน น้องๆว่าไงมันเฟียวไหมพี่ว่าเฟียวนะเป็นตัวพาที่แบบว่าอย่างน้อยอ่ะคนไม่มีตังค์มาซื้อตัวดีๆอ่ะ ก็สามารถได้ตัวแบบเจ๋งๆได้อ่ะเข้าใจไหม เราก็สามารถเล่นเกมสนุกเหมือนคนอื่นได้แบบโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัวแพงๆเลยอ่ะ พี่ว่าเขาทำเกมตัวพาร์ทมาอย่างเงี้ยแล้วดูดิโมเดลเท่ด้วยเฮ้ยใช้ได้เอาง่ายๆไปหานะ ใครไม่มีตังค์แบบเติมเกมขยันขยันหน่อยครับเข้าไปเล่นในโหมดกิจกรรมต่างๆเนาะจะได้จบตาหนึ่ง300 EXP ก็คือประมาณเท่าไหร่3ตาเกือบ1เวลวะก็ขยันขยันแล้วกัน หรือรอได้ก็เดี๋ยวในตลาดก็ถูกอนาคตเดี๋ยวคนก็ฟาร์มมาขายกันพึบพับ ไม่ต้องห่วงแต่พี่ว่ามันเผาใช้ได้อยู่นะ โอเค damage รอได้นึกว่า 70,000 โอ้นึกว่าแบบอุ้ย 0.2 70,000 เวอร์เกินแล้วมันมีระยะระเบิดด้วยพี่ขอดูระยะระเบิดมันคือระยะระเบิดอันไหนอะ ขายก่อนได้ไหม เอาแอตโตออกไปได้ไหม ปึ๊บพี่อยากรู้มันระเบิดตรงไหนอะ ปึ๊บ อันนี้พี่ตั้งเลือดเยอะสุดนะตัวข้างหลังอะ มันระเบิดยังไงอะอันนี้คือเผาไม่ใช่เผาของแอตโตใช่ไหม เป็นเผาของมันเองเลยใช่ไหมครับ เผาโหดไหมน้องว่าเผาโหดไหม อันนี้เผาไม่เอ้ยใช้ได้อยู่นะใช้ได้นะใช้ได้นะเผาแบบเนี้ย ปึ๊บอัพไป แล้วก็ยิงไปยิงไป น้องว่าไง น้องว่าโหดไหม เอาเต็ม10ไปเท่าไหร่มาบัฟพี่ชีฟหน่อยดีกว่า ดูระยะเขานะตอนแรกก่อน ระยะเขาประมาณนี้เนาะ60นะครับ จะไม่ถึงตรงนี้นะ เกือบเกือบละถ้าโดนชี้ไปตัวหน้าสุดน่าจะถึงนะอัพชี้ไปเลย รอตังค์ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องวางแอตโตด้วยนะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีตัว slow มันจะหลุดไปเยอะเนาะ โอเคขออนุญาตวางแอตโตนะครับ โอเค ไอตัวนี้ขายไปก่อนแล้วกันตัวที่ไม่ได้อัพ มา ขอตังก่อน ขอตัง เดี๋ยวพี่ขอขายก่อนนะวางไอตัวให้ตันนะครับ ปึ๊บไป ก็ damage มันก็จะประมาณนี้นะระยะ เดี๋ยวอัพชีฟให้ดูนะครับว่าอัพชีฟไปแล้วจะได้เท่าไหร่เนาะหลังจากอัพ DJ damage อยู่ที่ 22,000 นะจาก 18,000 cooldown จาก 0.2 เหลือ 0.16 นะครับผม ระยะ เดี๋ยวก่อนรอ 15,000 เดี๋ยวไปดูกันว่าพอใส่พวกตัว buff ไปเต็ม combo เนี่ยมันจะโหดแค่ไหน โอเค ตัวนี้น่าจะทำให้หลายๆคนแบบว่าถูกใจแน่นอนพี่คิดว่าน้องๆทุกคนต้องมีในกระเป๋าครับคนที่ไม่มีตังค์เยอะต้องมีเลยตัวนี้เอาไปเล่นได้นะเอาไปเล่นได้ บางคนชอบถามพี่ขอแนะนำเซตดีๆหน่อยดีๆมีเยอะน้องเกมนี้ฮะตัวฟรีมีเยอะตัวฟรีหรือตัวดีแล้วถูกก็มีเยอะ ไม่ต้องเป็นต้องซื้อตัวแพงก็ได้เราเล่นให้สนุกเหมือนคนอื่นได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องไปมีตัวแพงเหมือนเขาแล้วแบบโอ้พี่ผมไม่มีตัวแพงผมเล่นเกมไม่สนุกเลยไม่เกี่ยวครับ เกมสนุกมันไม่อยู่ที่ตัวแพงมันอยู่ที่เราเล่นสนุกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อย่างเนี้ยพี่ว่าเนี่ย จากใจเลยคนแบบสายฟรีอะ ไปเล่นขยันไปหา เนี่ยเดี๋ยวได้เฮ้ย มันเผามันระเบิดโหดจังอะ ควันวุบวับเลยอันนี้ของแอตโตนะ โอเคอัพไปแล้วนะ damage ระยะอยู่ที่ประมาณนี้เลยโอ้โหเต็มเลยนะระยะไกลนะ ไม่เป็น mythic ที่ว่าเก่งนะเก่งจริงตัวเนี้ย mythic เก่งจริง เอาไป A บวกเกือบ S เลย จริงเป็น mythic ที่พี่ให้ระดับนั้นเลยนะ ตอนแรกพี่จะให้ S เลยนะท่านมือ damage ตอนเนี่ยอัพตัน 70,000 พี่ให้โคตร S เลยนะ ตอนแรกก็ตกใจอยู่ว่าเฮ้ย mythic damage มัน70,000จริงเหรอ damage 70,000ใน DPS ที่90,000นี่นะ แล้ว cooldown 0.2อะน้อง คิดสภาพดิ ตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนั้นนี่คือแบบ OP เกินคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เจ้าโซล่า เอาไป A บวก พุบพับพุบพับแบบว่าหาดู แต่ก็พอไปเล่นก็กดปิดกราฟิกหน่อยนะ จะได้แบบว่าไม่อะไรนะ ไม่ lag นะครับผม ไม่งั้นก็ควันไฟพุ่งผ่านเต็มหน้าจอไปหมดเลย โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายเจ้าโซล่านะ มาให้ดูเจ้าโซล่าใกล้ๆปึ๊บ นี่นะ โมเดลประมาณนี้ โมเดลประมาณนี้ มีเม็ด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  อัพตันประมาณนี้ อัพตันก็เหมือนเดิมนะ แถมมีเอ้ยอะไรขึ้นมาด้วยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะ อัพตันกับอัพไม่ตัน ไม่ต่างนะ หน้าเกย์ไหมดูดิ หน้าไม่เกย์นะครับ ช่วงนี้เหมือน ไอ้มิววิ่งก็เอาหน้าเกย์ออกนะเห็นปะ เหมือนโดนเรื่องดราม่าหรือเปล่า ไม่รู้ทำไมหน้าเกย์หายไป เอ้ยเกย์มันอยู่เกย์แต่เกย์ที่ตัวยังอยู่นะ แต่หน้าที่เกย์หาย โอเคเขาเข้ามานี้ครับผมเจ้าโซล่า ไปหาเล่นกันนะครับ สามารถหาได้นั้นในพาร์ท 60 นะครับ สายฟรีหาซื้อได้เลยตัวนี้ลุยไป โอเค คลิปนี้ก็ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม